สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูงานปั้นของเด็ก มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับคุณผู้ชม อันนี้จะใช้ดินเบานะครับในการปั้น ซึ่งดินเบาก็จะคล้ายกับ ดินน้ำมันนะครับ แต่ว่า จะ ไม่ติดมือนะครับตัวนี้ แล้วก็จะปั้นง่าย เนี่ยครับ ก็จะให้ แบ่งกลุ่มกันแล้วก็ปั้นนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูผลงานของเด็กๆนะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มเขาก็จะมีแนวคิดของเขานะครับ ที่จะ ปั้นออกมา บางกลุ่มก็จะเป็น สัตว์นะครับ แล้วก็มีผลไม้ แต่เห็ดนี้ปั้นได้เหมือนนะครับ อันนี้สวยมาก อ่า บางกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มของสัตว์เลี้ยงนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เขาก็พยายามจะปั้นอันนี้เป็นน้ำตกนะคุณผู้ชม นะครับ ก็ในลักษณะของเด็กโตนะครับ ก็จะมีมิติหน่อยนะครับ ในเรื่องของการปั้น แต่บางคนก็ไม่ได้มีทักษะมากมายนะครับ เขาก็จะออกมาในลักษณะนี้ นี่ครับ ต่อไป อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มของสัตว์ทะเลนะครับคุณผู้ชม มีต้นมะพร้าวด้วย ต่อไปครับ นี่เลย อันนี้มอง ยากหน่อยนะคุณผู้ชม ต้องใช้จินตนาการหน่อยนะครับ อ๋อ ก็จะเป็นสัตว์ทะเลเหมือนกันคุณผู้ชม มีทั้งปลาหมึก ปลาหมึกนะครับ มีทั้งปู มีทั้งปลา อ่า เห็นปลาการ์ตูนอยู่ข้างในนะครับ อ่า มาดูกลุ่มนี้บ้าง นี่ อันนี้สวยเลยครับ อันนี้สวยมาก ก็วาดได้ปั้นได้เหมือนนะครับ ก็ใส่สีข้างใน อย่างเช่นปากของเขาเนาะ อันนี้เป็นตัวเดียวกันแต่ว่าเนี่ยครับ ลักษณะลำตัวที่หางอยู่นี่นะครับ หางยาว ปลาตัวยาว มาดูกลุ่มนี้บ้าง ปั้นอะไรมา เริ่มแต่ง อันนี้ น่าจะเป็นงูนะครับคุณผู้ชม แต่สองตัวนี้ ยังเดาไม่ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปมาดูกลุ่มใหญ่บ้างนะคุณผู้ชม นี่เลย เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะปั้นเป็นสัตว์เลี้ยงนะคุณผู้ชม เป็นสัตว์ สัตว์ป่าบ้าง สัตว์คุ้มครองบ้างนะครับ อืม อันนี้ก็จะมีพวกการ์ตงการ์ตูนเข้ามาด้วย อันนี้จะเป็นสัตว์ทะเลนะคุณผู้ชม อันนี้เดายากนิดนึงนะครับว่าอะไร คุณผู้ชมถ้าดูแล้วเข้าใจก็เม้นต์มาได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เด็กๆส่งผลงานไว้ก็มาแอบดูของเขา ส่งกันมาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ให้ทำเป็นกลุ่ม อันนี้อยากดูตัวสีแดงว่าคืออะไรนะ ขอจับหน่อย อ้าปูสวยมากคุณผู้ชม ปูนะครับ สวย อ่า ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับ แต่ชอบเห็ดแบบนี้มากเลยคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาที่เราไปสวนน้ำเนาะ เราก็จะเจอเห็ด เห็ดต้นใหญ่ๆแบบนี้ เนี่ยคุณผู้ชมสวย ก็จะใช้จานนะครับ เป็นจาน จานกระดาษนะครับ เอามาตัดให้เป็นสามารถยกได้คุณผู้ชมเนี่ย ยกขึ้นมาอย่างนี้เลย เป็นจานกระดาษแล้วก็ทำเป็นพื้น อันนี้ก็จะเป็นทะเลนะคุณผู้ชมมีปะการังเยอะแยะเลย ปะการังก็จะมีรอยพรุนๆด้วยนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นน้ำตกนะ น้ำตกมี มีทางขึ้นด้วยคุณผู้ชมเนี่ย ตรงนี้ทางขึ้นก็จะมีน้ำตกไหลลงมา อันนี้อะไรเอ่ย มีนกอยู่บนต้นไม้ด้วย ดินค่อนข้างแข็งแรงนะคุณผู้ชม เวลาหยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาเกาะแน่นเลย คือไม่อ่อนไม่เละนะฮะ จะไม่ จะไม่เละเพราะอากาศก็ไม่ได้ ไม่ได้ร้อนมากนะครับ ก็เลยไม่ได้ละลาย นี่ อันนี้ก็น่ารัก ส่วนตัวนี้มีควายด้วยคุณผู้ชม ขอหยิบขึ้นมาดูหน่อย อันนี้ อันนี้เต็มมากเลยคุณผู้ชม ก็จะมีสัตว์ที่อยู่ในน้ำด้วยกลุ่มปลานะ มีเสือด้วยคุณผู้ชม เสือสวยนะครับนี่ อ่า มีเสือ ในน้ำก็มีปลานะครับ ข้างบนก็มีควาย น่าจะเป็นควายนะคุณผู้ชม เพราะว่าดำๆอยู่นะครับ อ่า มีนกอยู่บนต้นไม้ อันนี้เยอะ เต็มพื้นที่เลย อันนี้ก็สวยนะคุณผู้ชม อ่า ต้นมะพร้าวนะครับ เป็นต้นมะพร้าว อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อันนี้พยายามจะใช้วิวนะครับ การผสมสีหลายๆสี แล้วก็ใช้ให้มันเกิดมิตินะครับ มีกล้วยด้วย มีช้าง อ๋อ ช้างตัวสีเขียวคุณผู้ชม ตอนแรกมองอยู่ตั้งนานนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรขึ้นมาเกาะอยู่บนช้างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้ ต่อไปกลุ่มนี้ชื่อปิดอยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็สวย ก็จะมีสัตว์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตกนะครับ น้ำตก น้ำลำธาร ก็จะเห็นในในเรื่องของจินตนาการนะครับ ในเรื่องของความรู้ อ่า อันนี้ก็สวยคุณผู้ชม เนินหินนะครับเนี่ย อ่า ทำเป็นเนินหิน แล้วก็มีน้ำไหลมา เต่าก็สวยนะครับตัวนี้ แล้วก็ที่ชอบก็คือเห็ดนะครับ เห็ดสีแดงนี่ สอง สองต้น สองดอกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็มีช้างนะครับ เล่นน้ำอยู่ อันนี้มีควายนะคุณผู้ชม มีควาย ปั้นควายกันเยอะมากเลยคุณผู้ชม กลุ่มนี้ก็มีควายนะครับ อ่า อันนี้สวย ต้นไม้สวยนะคุณผู้ชม น่าจะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ สองต้นนี้ แล้วก็มีน้ำตก เนี่ยน้ำตกแล้วก็จะมี แล้วก็จะเล่นสีแบบนี้นะครับ ทำให้มันมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็จะสวย มีแพนด้าด้วย ขอดูหน้าหมีแพนด้าหน่อยครับ ขอดูหน้าหมีแพนด้าหน่อย คุณผู้ชมยกขึ้นไม่ไหวนะครับ แต่กลุ่มเนี้ย ชอบตัวนี้จังเลย นี่นี่ <laughs> อ่ะ กลุ่มนี้ต้นมะพร้าวก็สวยนะครับ เดี๋ยวขอยกขึ้นมาดูใกล้ๆนะคุณผู้ชม นี่ นี่ครับ มีหมูด้วยนะครับ อ่า มีหมู หมูสองตัว แล้วก็ชอบเห็ด ชอบเห็ดสีแดงเนี่ยคุณผู้ชม มันทำให้ดูเด่นนะครับ เนี่ย มันทำให้ดูเด่นมากขึ้น อ่า กลุ่มนี้ก็สวยนะครับ กลุ่มนี้ก็สวย ปลาโลมานะคุณผู้ชมกำลังเล่นบอลอยู่ อ่า สงสัยไปซาฟารีมาแล้วก็จำมานะครับ ตั้งแต่เด็กเนาะ อันนี้ก็สวยมีรายละเอียดเยอะ อันนี้ปั้นยากนะครับ เพราะว่าเขาปั้นชิ้นเล็กมาก อ่า ปั้นชิ้นเล็กๆทั้งนั้นเลย แล้วก็หารายละเอียดมาใส่นะครับ เยอะแยะเลย อ่า กลุ่มนี้ก็สวย แต่ต้นไม้ ต้นไม้ล้มแล้วครับเนี่ย จับตั้งให้เขาหน่อย อ่าอันนี้ก็สวย กลุ่มนี้ก็สวยครับ สีเหลืองนี่เด่นมากเลย เป็นลักษณะดินเบานะคุณผู้ชม นี่นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นควายนะคุณผู้ชม กลุ่มนี้ขอเปิดดูหน่อยแป้งแป้ง กลุ่มนี้ก็มีควายเหมือนกันคุณผู้ชม ต้นไม้ก็จะมีผลไม้ กลุ่มนี้สวย กลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับ พรึบพรับเลย มีทั้งปูมีทั้งเต่า กลุ่มนี้มองยากหน่อยนะครับ อ่า ก็จะมีต้นไม้ มีเต่า และมีลำธาร อันนี้มีช้างตัวใหญ่นะครับ มีช้างกับมีควาย คุณผู้ชม กลุ่มนี้ควายตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ควายตัวเบ้อเริ่มเลย กลุ่มนี้มีพระ พระอาทิตย์ด้วย อ่า มีพระอาทิตย์ด้วย อันนี้ก็เป็นผลงานรวมๆนะครับของเด็ก มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ที่ทำงานปั้นเนาะ กลุ่มหนึ่งห้าคนนะคุณผู้ชม อ่า กลุ่มหนึ่งห้าคนนะครับ อันนี้เดินภาพรวม นี่เป็นภาพรวมนะครับ ในกลุ่มนี้ปะการังเยอะเชียว แล้วก็ มีโซนนี้อีกหนึ่งนะครับ แต่กลุ่มนี้สวย มีหลายสีเล่นสีนะครับ ครับก็วันนี้ PAMADU พามาดูแค่นี้นะครับสำหรับเรื่องของงานปั้นเนาะ เดี๋ยวจะมีผลงานของเด็กๆเอามาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ